สวัสดีค่ะ ชาวราศีธนู คลิปนี้ค่ะ คลิปอัปเดตสถานการณ์รักสามเส้าของชาวราศีธนูประจำเดือนเมษายน 2564 นะคะ เป็นคลิปที่จัดทำขึ้นสำหรับชาวราศีธนูที่เจอปัญหารักสามเส้าเท่านั้นนะคะ ท่านไหนไม่ได้เจอปัญหารักสามเส้า ปล่อยผ่านคลิปแบบนี้ไปได้เลยนะคะ ชาวราศีธนูคือคนที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคมถึง 14 มกราคมนะคะ ดูได้ทั้งราศีทั้งลัคนานะแล้วก็ยังคงเป็นการเปิดไพ่โดยรวมอยู่ดังนั้นก็ดูเป็นแนวทางก็พอนะคะ มาดูสถานการณ์ปัจจุบันก่อน ชาวราศีธนูที่เจอปัญหารักสามเส้าเป็นอย่างไรบ้าง ถ้าฟังไม่ทันนะคะ รายละเอียดแต่ละราศีกดดูที่ใต้คลิปได้เลยนะคะ สถานการณ์ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างรักสามเส้าของคุณทั้งสองคนนะคะ แม่หมอขออนุญาตเน้นไปในทิศทางที่ว่าแฟนของชาวราศีธนูเป็นฝ่ายที่ดึงเอามือที่3เข้ามานะคะ ขอมองประเด็นนี้ประเด็นเดียว แต่ถ้าเรื่องราวมันสลับสับเปลี่ยนกันยังไงก็ลองไปพิจารณา สลับกันเองอะเนาะ เอาล่ะ สถานการณ์ตอนนี้นะคะต้องใช้คำว่า เป็นช่วงที่รอคอยการตัดสินใจ รอคอยการเลือกนะคะ มีการแบบ ความรู้สึกเหมือนกับมันก็หนักหน่วงนะ <laughs> แม่หมอมองเห็นถึงความรู้สึกเหมือนกับคนนึงอาจจะถอดใจ นะอาจจะเป็นตัวชาวราศีธนูเองก็ได้นะคะ เริ่มถอดใจแล้วว่ามันจะไหวไหมนะคะ เริ่มคิดถึงการเลิกรานะเลิกคิดถึงการเดินออกไป เริ่มคิดถึงการมองไปที่อนาคตว่าถ้าสมมติว่าเราออกไปจากตรงนี้นะชีวิตเราจะเป็นยังไงจะทำยังไงต่อไปนะคะ ในขณะเดียวกันนะคะ มองเห็นถึงความพยายาม มองไม่เห็นถึงความพยายามในการแก้ไขปัญหา แต่มองเห็นถึงความพยายามที่จะก้าวออกไปจากตรงนี้ ก็เลยมองว่าบางทีชาวราศีธนูคุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่า เอ๊ะทำไมแฟนคุณเอื่อยๆทำไมแฟนคุณไม่กระตือรือร้นในการแก้ไขปัญหาเลยนะทำเฉยๆทำเอื่อยๆทำใช้ชีวิตของตัวเองไปเรื่อยในขณะที่ตัวเราเองเรารอคอย มันค้างคาในใจนะคะ มาดูไพ่ฝั่งของเรากับฝั่งของเขากันค่ะ ซึ่งเรื่องราวในฝั่งเรากับฝั่งเขาอาจจะสลับกันได้นะคะ ชาวราศีธนู คุณไม่ได้เชื่อมั่นในตัวแฟนคุณนะแม่หมอรู้สึกว่าคุณ ที่ทนอยู่ตรงเนี้ยอาจจะด้วยเหตุผลหลายอย่างนะคะหนึ่งนะบางท่านรู้สึกเหมือนกับว่าเราความเป็นนักสู้ความเป็นคนที่อดทนของเรานะคะ เราอยากได้ความชัดเจนก่อนแล้วก็ค่อยเดินออกไปประมาณนี้คุณสองจิตสองใจนะแม่หมอมองว่าคุณสองจิตสองใจคุณเริ่มคิดเริ่มประเมินแล้วเราว่าตกลงคนคนนี้คือคนที่ใช่หรือเปล่านะคะ มันสมควรที่เราจะรอเขาไหมเขาสมควรกับ ความทุ่มเทเขามีค่ามากพอสำหรับความทุ่มเทความอดทนของเราที่อดทนกับการกระทำของเขานี้หรือเปล่า คุณเริ่มคิดละแต่เพียงแต่ว่าด้วยความที่เราอาจจะรู้สึกว่าเดี๋ยวเรารอให้มันชัดเจนเรารอให้เราเข้มแข็งเรารอให้เราพร้อมที่จะก้าวต่อไปก่อนแต่ตอนนี้ความรู้สึกคุณไปเยอะแล้ว เริ่มถอดใจเพียงแต่ว่าพอเราจะเดินออกจากตรงนี้ไปมันก็จะเป็นความรู้สึกเหมือนกับแล้ว ถ้าเกิดเราตัดสินใจผิดจะเป็นยังไงอ่ะเรารอไปก่อนดีไหมอะไรอย่างเงี้ยมันจะออกแนวแบบ ทำนองนี้มากกว่านะคะทีนี้เดี๋ยวมาดูในส่วนของแฟนคุณบ้าง แฟนของชาวราศีธนูนะคะ เขา เอื่อยนะเอื่อยลังเลสองจิตสองใจแล้วก็ อยากที่จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมกับคุณก็อยากนะแม่หมอมองว่าเขาก็ยังรักคุณและเขาก็มองว่าคุณเนี่ยคือคนที่ใช่นะคะคนคนนี้เขาชอบคนเอาอกเอาใจตัวเขาเองเขาก็เป็นคนโรแมนติกนะ แต่ก็มีโลกส่วนตัวสูงเหมือนกันนะเป็นคนที่ไม่ชอบทำอะไรที่มัน คือถ้าจะให้เขาตัดสินใจเด็ดขาดให้เขา เลือกมือที่3แล้วทำร้ายจิตใจเราอุ้ยก็ทำยากนะคะเป็นคนใจอ่อนจะให้เลิกกับมือที่3เพื่อที่จะทำให้แบบว่าเราสบายใจก็อุ้ยสงสารมือที่3มันจะเป็นในลักษณะนี้ก็เลยทำให้คนคนนี้ค่อนข้างที่จะลังเลแต่ต้องบอกว่ามีความเจ้าชู้อยู่นะ อาจจะไม่ถึงกับแบบเจ้าชู้แบบโดดเด่นมากแต่ด้วยความเขาเป็นคนอัธยาศัยดีเพราะฉะนั้นคุณก็จะเจอปัญหานี้อาจจะเจอปัญหาอยู่บ่อยๆว่า นะอัธยาศัยดีเกินไปเธอก็เป็นคนขี้เกรงใจเกินไปก็ทำให้คนนู้นคนนี้เข้ามาพูดเข้ามาคุยนะคะ ยังรักเราอยู่นะคะ ตอนนี้เขาเหนื่อยคุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าถ้าในเมื่อเขารักเราอยู่แล้วทำไมเขาถึงเฉยๆนิ่งๆเงียบๆตอนนี้มันเป็นช่วงของการคิดใคร่ครวญพิจารณาตอนนี้เขายังไม่รู้ว่าเขาจะหาทางออกจากเรื่องนี้ได้อย่างไรไม่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรต้องการใครมากกว่ากันนะคะ ตัวเขากับมือที่3นะคะตอนนี้ก็มีปัญหาเนาะเขายังไม่รู้ว่าเขาจะแก้ไขอย่างไร ทั้งสองฝั่งทั้งสองฝ่ายนะไม่ใช่ทั้งสองฝ่ายทั้งสองคนนั้นแฟนคุณกับมือที่3คุณเห็นเขาเงียบๆเขาไม่ได้มีความสุขนะคะ ทั้งสองคนเขาก็มีเรื่องไม่เข้าใจเขามี ปัญหาที่ไม่รู้จะแก้ไขยังไงนั่นหมายความว่านะคะแฟนของคุณเขายังรักเขายังรู้สึกดีกับคุณแต่พอเขาจะหยุดจะจบกับมือที่3อาจจะมีปัญหาไม่กล้าจบนะไม่กล้าจบสงสารหรือเป็นอะไรที่แบบ มันเป็นความกังวลใจค่อนข้างเยอะ ระหว่างคุณกับเขาแม่หมอมองว่ามันยังนิ่งมากกว่ามันมีความผูกพันมีความเป็นผู้ใหญ่แต่กับอีกฝั่งหนึ่งอ่ะค่อนข้างที่จะเป็นปัญหาหนักมีผลกับเรื่องของความรู้สึกค่อนข้างเยอะ ชาวราศีธนูนะคะเขาไม่ได้มีความสุขไปมากกว่าคุณถ้าคุณรู้สึกว่าคุณอึดอัดคุณกดดันฝั่งโน้นรู้สึกแย่กว่าคุณทั้งแฟนคุณทั้งมือที่3นะคะ เมษายนจะเป็นอย่างไรบ้าง เมษายนนะคะจริงๆมันนิ่งนะ นิ่งไปจนแบบเกือบทั้งเดือนน่ะ นะบางทีชาวราศีธนูคุณอาจจะตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างนะเพื่อที่จะกดดันให้อีกฝ่ายหนึ่งนะคะตัดสินใจ อาจจะมีการยื่นคำขาดซึ่งผลลัพธ์อาจจะออกมาในช่วงปลายเดือนก็ได้นะคะปลายเดือนอาจจะมีการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างที่ชัดเจนเช่นบางทีต้นเดือนคุณอาจจะยื่นข้อเสนอไป นะคะยื่นข้อเสนอหรือยื่นคำขาดนะคะว่าถ้าเธอไม่ตัดสินใจถ้าเธอไม่เลือกถ้าเธอไม่แก้ไขปัญหาระหว่างเธอกับมือที่3ฉันไม่อยู่ฉันจะไปนะคะอาจจะเป็นการยื่นคำขาดไม่ว่าคุณจะตัดสินใจแบบนั้นจริงๆหรือเปล่าแต่ว่าแม่หมอมองว่าอาจจะมีการยื่นคำขาดเพื่อที่จะผลักดันให้อีกฝั่งหนึ่งนะคะกระตือรือร้นในการที่จะแก้ไขปัญหาหน่อย นะแต่ว่าช่วงระหว่างเดือนก็อาจจะก็เงียบๆนิ่งๆกันอยู่คือมันเหมือนกับพอคุณยื่นคำขาดไปแล้วเขาก็จะนิ่งๆเฉยๆอยู่ในพื้นที่ของเขานะคะอาจจะมีการตัดสินใจจริงจังคืออาจจะเป็นการตัดสินใจในลักษณะช่วงปลายเดือนนะคะ หนึ่งนะคะเขาอาจจะตัดสินใจได้หรือถ้าเขาแก้ไขปัญหาไม่ได้อาจจะเป็นตัวคุณเองที่หันหลังให้กับความสัมพันธ์แล้วก็เดินออกไปอันนี้ก็เป็นไปได้นะคะ ขอดูไพ่ฝั่งของชาวราศีธนูหน่อยเมษายนนี้ แม่หมอมองว่า คุณอาจจะเริ่มเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะพร้อมที่จะก้าวออกไปก็ได้ อาจจะเป็นไปได้ว่าพอคุณยื่นคำขาดแล้วคุณพร้อมที่จะยอมรับมั่นใจไหมว่าเขาจะเลือกเราไม่มั่นใจหรอกแต่คุณจะรู้สึกเหมือนกับว่านี่อาจจะเป็นทางที่ดีที่สุด เราจะได้ move on ได้นะคะอะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดนะคะถ้าเป็นคู่กันแล้วก็คงไม่แคล้วกันหรอกแต่ถ้าไม่ใช่คู่กันก็ไม่อยากที่จะดึงดันนะคะ แม่หมอมองว่าคุณนิ่งมากพอถามว่าสภาพจิตใจดีไหมนะคะมันก็ไม่ได้ดีหรอกคุณก็ยังรู้สึกว่ามันก็มีความเศร้ามันก็มีความเสียใจแต่คุณมองไปที่อนาคตที่ไกลมากกว่าคุณไม่มองแค่ปัจจุบันแม่หมอมองว่าคุณเริ่มที่จะวางแผนอนาคตละนะก็เลยอาจจะตัดสินใจยื่นคำขาดกับเขานะคะเพื่อที่จะให้เขารีบตัดสินใจรีบแก้ไขปัญหาถ้าสมมติว่าเขาไม่เลือกเราแม่หมอมองว่าคุณพร้อมที่จะก้าวต่อไปเพราะคุณถือว่าคุณได้อดทนจนถึงที่สุดแล้วนะคะตอนนี้ ในใจเราอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าถ้าเขาจะไปเราก็ คงจะยอมแล้วก็อยู่เฉยๆหงอยๆของเรานี่แหละนะคะจะไปแล้วนะคะส่วนตัวเขาเองเขาก็จะ ให้เขาทนทุกข์ทรมานใจกับมือที่3นั่นแหละ <laughs> ประมาณนั้น เธอกับเขาจะเป็นยังไงก็ช่างฉันจะไปแล้วนะคะดูจากภาพนี้นะคะ เนี่ยแบกกระเป๋าไปแล้วนะอีก2คนก็แล้วแต่เธอจะเป็นไปนะมันบางทีคุณอาจจะรู้สึกว่าอนาคตของคุณรออยู่ข้างหน้า นะเตรียมพร้อมนะคะทีนี้มาดูในส่วนของแฟนคุณนะคะชาวราศีธนู เขาเองนะคะ คือต้องบอกว่าอาจจะไพ่ใบเดียวกันนะระหว่างคุณกับเขาแต่แม่หมอมองว่ามันคนละบริบทนะในส่วนของตัวคุณเองคุณมีความรู้สึกเหมือนกับว่า คุณไม่สามารถที่จะอดทนอยู่ในสถานการณ์นี้ได้ต่อไปอีกแล้วนะคะทุกอย่างมันต้องก้าวต่อไปข้างหน้าคนเราก็จะมาทนอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันมีปัญหาแบบนี้ทำไมนะคะคุณอยากให้ทุกอย่างมันชัดเจนนะคุณเตรียมพร้อมที่จะก้าวไปในส่วนของทางฝั่งแฟนคุณนะคะแม่หมอรู้สึกว่าตัวเขาออกแนวเนี่ยสี่ถ้วยนะคะ Wheel of Fortune เนี่ย มีความรู้สึกว่าเขาเองเขาลังเลนะคะลังเลโดยที่เหมือนกับ เชื่อมั่นว่าไม่มีใครไปไหนหรอกอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมีแนวโน้มว่าเขาจะปล่อยไปเฉยๆแบบเนี้ยนะไม่ทำอะไรแล้วแต่บุญภาวาสนาส่งประมาณนั้นนะใครจะไปก็ไปใครจะอยู่ก็อยู่ตัวเขาเองเขาเฉยเขานิ่งเขาเงียบนะคะในขณะเดียวกันมือที่3ก็ยังอยู่ ลังเลไม่อยากที่จะเป็นคนที่จะต้องตัดสินใจนะคะตัวเขาเองจริงแล้วนะคะเขาอาจจะรู้ก็ได้ว่าเขาควรจะทำอะไรแต่ว่าเขายังไม่เข้มแข็งและก็เด็ดขาดอาจจะไม่เป็นตัวของตัวเองสักเท่าไหร่นะจริงๆเขาเป็นคนเก่งเป็นคนที่แบบว่า ถ้าเป็นเรื่องงานเรื่องการเนี่ยตัดสินใจฉับๆๆแต่พอเป็นความรักความสัมพันธ์ก็จะนิ่งๆนะคะ ยังไม่กล้านะยังลังเล สักครู่นะคะ ก็เป็นไปได้อยู่ว่า พอคุณยื่นคำขาดนะคะพอคุณยื่นคำขาดตัวเขาเองเขาก็จะมีการแบบว่าพยายามที่จะแก้ไขปัญหากับมือที่3พยายามจะตัดมือที่3ออกไปนะคะแต่แม่หมอมองว่ามันต้องมาลุ้นกันอะว่าเขา จะตัดออกไปได้หรือเปล่านะคะเขาพยายามนะ ชาวราศีธนูนะคะถ้าคุณได้พูดได้คุยกับเขานะคะคุณอาจจะ ได้รับคำตอบในลักษณะที่เหมือนกับว่าอย่าพึ่งไปเลยประมาณเนี้ย <laughs> แหมสักครู่ค่ะ แม่หมอว่าเขาไม่เลือกอ่ะเขาไม่เลือกไม่ตัดสินใจนะอาจจะไปพยายามที่จะเลิกพยายามที่จะแบบว่าตัดกับมือที่3แม่หมอเห็นความพยายามนะคะ บางท่านอาจจะคิดว่าแม่หมอมองเขามองแฟนคุณในแง่ดีเกินไปหรือเปล่านะ คือพอเวลาที่เขาจะไปพูดไปคุยกับทางโน้นมันมีปัญหานะมีการไม่ยอมนะคะบางทีอาจจะเจอมือที่3สายแข็งมือที่3ไม่ได้ยอมง่ายๆนะคะส่วนเขาเองพอแก้ปัญหาไม่ได้นะอาจจะแบบว่า ก็แล้วแต่คุณจะตัดสินใจก็แล้วกันนะคะทีนี้บางท่านอาจจะคิดว่าชาวราศีธนูถ้าสมมุติว่าเราจะไปจริงๆอ่ะเขาจะยื้อเราไหมแม่หมอมองว่าเขาไม่ยื้อนะ แต่ว่าเขาก็คงจะแบบจำใจถ้าคุณจะไปจากเขาจริงเขาคงจำใจยอมให้มันจบ เพราะว่าเขาไม่รู้ว่าเขาจะทำยังไงมือที่3ไม่ไปไหนนะคะไม่ยอมไปไหนต่อให้เขาพยายามจะแก้ไขพยายามจะไปเคลียร์พยายามที่จะเลิกจะอะไรนะมันยังไม่เป็นผลในช่วงเดือนเมษายนแต่ว่า ความชัดเจนน่าจะมีมากขึ้นในระดับหนึ่งนะคะเดี๋ยวก็รอดูว่า คุณอาจจะไม่ต้องไปรีบร้อนมากนะอาจจะแบบว่ากดดันหรือผลักดันให้เกิดการพูดคุยผลักดันให้เกิดการตัดสินใจแต่ว่าเดี๋ยวรอช่วงปลายเดือนเมษายนคุณถึงตัดสินใจให้ชัดเจนอีกทีนึงว่าจะเอาอย่างไรนะคะรอดูท่าทีแฟนคุณก่อนว่าเขา กระตือรือร้นในการจะแก้ไขปัญหาหรือเปล่าการที่เขายังเลิกกับมือที่3ไม่ได้เราก็ไม่ได้หมายความว่าเราก็จะไปแบบว่าโอ้เนี่ยฉันจะไปแล้วไม่อยู่อาจจะไม่ถึงขนาดนั้นก็ได้นะแต่เพียงแต่ว่าเดี๋ยวรอดูท่าทีของเขาท่าทีของแฟนคุณว่าเขามีท่าทีในการที่พยายามแก้ไขหรือเปล่านะคะแล้วก็ค่อยว่ากันอีกที นะคะ ก็คร่าวๆตามหน้าไพ่ก็จะประมาณนี้นะในส่วน ของชาวราศีธนูเองอยากให้นำไปปรับใช้ไปประกอบการตัดสินใจประกอบการพิจารณานะคะไม่ต้องไปเชื่อทั้งหมดนะคะดูสถานการณ์จริงๆของเราเป็นหลักนะให้กำลังใจทุกท่านค่ะนะโอกาสหน้านะมาอัปเดตกันใหม่ถ้าเรื่องราวมันยังไม่จบนะคะวันนี้แม่หมอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ